ไม่ถ่ายเอา
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องของเราอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
เราชื่อช่องอะไรคะน้องจอย
บริษัทใหม่ใกล้ฉัน
นี่จิ๊บนะคะ
จอย
นี่คือน้องจอยเนาะเราก็ห่างหายกันไปนานมากนะคะ พอแผ่นดินไหวปุ๊บเราทำ EP แผ่นดินไหวแล้วเราก็
ก็หายไปเลย แยก
disappear ไปเลยนะคะ วันนี้เราก็มาทำอีก EP หนึ่งเนาะแต่วันนี้ก็จะเป็น EP สั้นๆนะคะ เราจะมาพูดเรื่องอะไรดี
วันนี้จะมาพูดเรื่องไอ้นี่ไงการขัดแย้งนี่ทำงานแบบความผิดพลาดไม่ใช่การขัดแย้งความผิดพลาด
ก็พูดเรื่องเดียวเลยนะคะ จบปึงก็คือความผิดพลาดในที่ทำงานเนาะ ไม่รู้ว่ามีใครแบบอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ หรือว่าใกล้ๆนี้เคยแบบเจอเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยเกิดการผิดพลาดขึ้นในที่ทำงานแล้วแบบโอ้โหกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าแบบว่าบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้เนาะแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเสียพลังงานเสีย
อืม
energy อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เคยไหมเธอมี
อื้อหือบ่อย
สถานการณ์ไหมอืม
บ่อยเลยเอาจะมันมีสองอย่าง คือผิดพลาดในทีมแล้วเราทำงาน
อืม
as a team หรือว่า ผิดพลาดที่แบบ เราเองมันก็จะมีอยู่สองแบบ
อืม
อืมแต่ว่าพูดถึงแล้วอ่ะการผิดพลาดมันก็ผิดพลาดกันได้คนมันไม่ใช่เครื่องจักรอ่ะมันเป็นเรื่องปกติคือบางทีการผิดพลาดมันทำให้เราเติบโตนะไม่ใช่แบบแค่แบบคนคนเดียวอาจจะเป็นแบบว่าทั้งทีมทำให้เติบโตได้
อืม อืม อืม
เออ
แล้ว
ถ้าเราคิดนะถ้าเราคิดในแง่ที่แบบเฮ้ยผิดพลาดก็คือผิดแล้วแบบทุกอย่างจะแย่อะ
อืม
มันก็ มันก็จะทำไม่ทำให้เรา improve as a team และ as a person อะไรอย่างนี้
อืมจริงก็เห็นด้วยนะคิดว่านี่ก็เพิ่งเจอไปนะคะอาทิตย์ที่แล้วก็ผิดพลาดเนอะแล้วงานมันก็ไม่เสร็จคือพอทำเสร็จผิดปุ๊บต้องมาแก้ใหม่ผิดปุ๊บต้องมาแก้ใหม่ก็คือสรุปว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมาคืองานได้เท่าเดิมเนอะแต่พอผิดพลาดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการแบบคือบางคนอ่ะจะ take it seriously ไม่เท่ากัน
อืมใช่ใช่อันนี้จริง
คือสมมุติว่าทำงานกับหลายๆคนใช่ไหมคะจะมีบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยการผิดพลาดครั้งนี้มันแบบ
เฮ้ยมัน ใหญ่มาก
โหมันเท่าช้าง
เออ โหรู้สึก 100%เลยเออเข้าใจ
มันจะ มันจะต้องมีคนตายจากการทำงานครั้งนี้มันจะต้องแบบ
อืมใช่ ต้องมีคนโดน
โดน
เออว่า
ไม่รู้ทุกคนคิดว่ามันสำคัญไหมเนาะคือพอทำงานเสร็จปั๊บปุ๊บนะมันจะมีบางทีหรือบางทีมนะคะที่อันนี้ตัวจิ๊บเองเคยเจอเนาะเขาก็จะแบบล่าแม่มด แบบว่าหาว่า
อืมหาอะไรก็ได้ที่เบลมได้อะ
ไม่จบสักทีมันจะต้องมีคนพูดขึ้นมาว่าเธอเป็นคนผิด
ใช่มันจะจบต่อเมื่อเออ
ฉันเป็นคนผิด ต่อเมื่อว่าได้แบบเบมใครสักคนอะไรเงี้ย
ใช่
ส่วนตัวคิดว่า สำคัญไหมคือถ้าเกิดว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของ วิธีในการแก้ปัญหามันก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะต้องไปหาเบมเพื่อแบบ โยนความโกรธเกรี้ยวหรือว่า emotional ใส่โดยที่แบบไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
อืม คนคนเดียวอะ
บางทีล่าแม่มดไปอ่ะสรุป สิ่งนั้นไม่ได้รับการแก้ไขเหมือนเดิมแถมคนนั้นเขาก็ demotivate ไม่สามารถทำงานได้อีกอันเนี้ยคือไม่ถูกต้องปกติคิดว่าถ้าเกิดว่าทำงานผิดพลาดใช่ไหมคะสิ่งที่เราตามหาคือผิดพลาดจากอะไร
ใช่
ขั้นตอนไหน process อะไรคือมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะเราก็ไปแก้ไขแค่นั้นเองคือโฟกัสที่
อืมใช่
task ไม่ได้โฟกัสที่ว่าเฮ้ยเธอผิดเธอไม่ดีอะไรเงี้ย
ใช่
คิดว่าอันนั้นมันไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่แถมเราเสียเวลาด้วยนะคะ
ใช่เสียเวลามากเออจริง
แล้วก็เสียพลังงานเนาะแทนที่พอผิดพลาดเสร็จปุ๊บมันก็เศร้ามากพอแล้วว่า
อืม
มันเสียเวลาจากการที่ต้องเริ่มใหม่แล้วอะ
เออใช่
แต่ว่าเราต้องเสียเวลาอีกในการที่แบบเฮ้ยไปแบบ บางทีการ
emotional invest เออใช่เข้าใจ
เอ อมันคือ emotional invest นะการต้องแบบ คุยกันเถียงกันทะเลาะกันเบมกันเงี้ยมันค่อนข้างเปล่าประโยชน์แทนที่จะไปนึกถึงคนนะคะก็นึกถึงว่าเนื้อหาของการผิดพลาดคืออะไรแล้วก็แก้ไข
ใช่ move on
เออแบบนั้น
เออแบบแก้ไขมันจะเร็วกว่าเพราะว่า
อืม
นี่ก็เป็นเหมือนกันแบบ คือมันก็จะมีคนที่แบบว่า emotional invest ไง
อืม
ในความผิดพลาดครั้งนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วจะเป็นคนแบบอันนี้เคยแบบเออเราก็เป็นคนพลาดเองเคยเหมือนกัน
อืม
แล้วเราก็มันจะมีคนจำพวกที่แบบสมมติว่าเราพลาดเองแล้วแบบ เออเออพลาด <laughs> ก็ยอมรับว่าเออสงสัยหนูพลาดเองก็แค่นั้นแหละคือไม่แต่ก็คือไม่ได้ถามว่ารู้สึกผิดไหมก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเพราะว่าแบบมันก็พลาดได้แค่แบบคือเราอ่ะเป็นคนด้วยที่จริงอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่านี่เป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ
อืม ก็จบนะเอาจริงเออ เออ
ชอบอะไรที่เร็วๆ
อืม
อย่าเอาอิงอ่ะคือไม่ชอบแบบผิดพลาดเออจะพุ่งคือแบบผิดพลาดโอเคแก้แก้คือไม่ต้องแบบว่าคือมันเสียเวลามากในการมาล่าแม่มดคือแบบ
คือจะไปแล้วจะพุ่ง
บางทีเป็นวันสองวันคือสองวันนั้นอะวันนั้นอะคือแก้เสร็จแล้วอะคือถ้าล่าแม่มดคือไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ยคืออยากไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยคือแบบ
เออ เออ
มันเสียเวลามากมันแบบว่าคือผิดพลาดก็แก้ได้คือสิ่งที่ดีที่สุดการผิดพลาดไม่คือสิ่งสำคัญที่สุดอะไม่ใช่หาคนผิดเว้ยคือการที่ไปต่อยังไงคือการแก้ไขเว้ยคือแบบให้มันไปต่อได้อะ
จริง อืม จริงไม่ให้มันแบบเป็นอย่างนี้อีกหรือทำให้แบบมัน่เกิดได้ยากที่สุดอะไรอย่างงี้เนาะเหมือนแบบ
ใช
risk management อะไรอย่างเงี้ยเออเห็นด้วยนะเพราะบางทีแบบคนแบบไปมุ่งอยู่กับโอ้โหสิ่งนั้นแล้วมันก็แบบทะเลาะกันไม่รู้จักจบจากสิ้นแต่มันก็
อืม
lead ไปถึงการแบบ บางทีเป็น trust issue ขึ้นมาก็มีนะอันนี้เคยเจอเหมือนกันเนี่ยเพิ่งผ่านมาพอมีข้อผิดพลาดปุ๊บอ่ะก็จะมีน้องในทีมบอกว่าแบบเฮ้ยพยายามจะอธิบายว่ามันไม่ได้เกิดจากสิ่งนี้อ่ะก็โดนทุกคนเบมว่าเออเป็นเพราะเธอแหละอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อืมอืม
อ่ะมันก็ทำให้เขาแบบ demotivate แล้วพอเขาจะทำงานต่อไปอ่ะมันก็มีโอกาสที่มันจะ
มันเอฟเฟกนะมันเอฟเฟก performance ใช่
เออ เออทั้งที่แบบมันจำเป็นไหมที่สิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืมใช่
คืออันเนี้ยมันเอฟเฟกเป็นวงกว้างอะค่ะก็รู้สึกว่า
อืม
เออมันก็ควรจะโฟกัสแบบ สิ่งที่เราแก้ไขได้อะสิ่งที่ปัญหาจริงๆมันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืมอืม
อืมแล้วถ้าปัญหามันเกิดจากคน
คือยังไงหมายถึงว่า
ทำไงวะ
ต้องยกตัวอย่างไว้เช่นแบบว่าคนนี้ทำงานผิดพลาดหรือคนนี้แบบ bias คนนี้ก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาด
ไอ้อย่างเช่นแบบ
ขึ้น
ทำงานตรวจงานผิดพลาดไม่ละเอียดอะไรเงี้ยผิดที่เดิมซ้ำๆอย่างเงี้ยเราทำไง
เอาจริงกูเคยพลาดนะ
เออ
กูอะเคยพลาดเองทดตรวจไม่ละเอียด
เออ
แต่ก็ไม่ได้ผิดซ้ำอะ
แล้วทำไงเออสมมติเออแล้วปรากฏว่า เป็นมีเราเนี่ยแหละผิดเองหรือคนเนี่ยแหละที่เรารู้ว่าเออมันเกิดจากตรงนี้แหละเกิดจากการที่คนตรวจ
เออก็อย่าง
ไม่ละเอียดแล้วอะไรเงี้ย
นี่ก็เคยเหตุการณ์เนี้ยเหมือนกันก็รู้สึกว่าไม่คือผิดเองเหมือนว่าตรวจอะคือมันตรวจเยอะแค่ตรวจเป็นร้อยกว่าตัวอะไรเงี้ยตรวจเสื้อผ้าแต่ว่าพอมันพลาดอะสีมันพลาดหรืออะไรเงี้ย
เราทำไม อืม อืม อืม
ก็แบบเออพลาดก็ยอมรับว่าเออพลาดแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบโอเคพลาดก็แก้ก็โอเคก็พลาดก็ตรวจใหม่
อืม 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 เอาจริง
ก็ไม่ได้อะไร
concept นะคือสมมติการผิดพลาดอะมันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายคอขาดบาดตายคนทุกคนอะไม่ใช่เทวดา
อืมใช่ จริงเออ
ใช่ปะการทำงานทุกคนมันสามารถผิดพลาดได้เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรคือถ้าคุณไม่ผิดพลาดเลยแปลว่าคุณไม่ทำอะไรเลย
ใช่จริง
ถ้าคุณไม่โดนวิจารณ์ไม่โดน feedback แปลว่าสิ่งที่เราทำมันก็ มันอาจจะแบบเราอาจจะ
จริง
invest เวลาพลังงานไปแล้วมันไม่คุ้มค่าแต่ถ้าเรายิ่งโดน
ใช่
feedback ยิ่งอะไรมันแปลว่าสิ่งที่เราทำมันค่อนข้างสำคัญ
เออ ใช่ อันนี้คือแบบว่าตอนนั้นอ่ะก็มีคนพยายามจะชี้แบบพยายามจะถามว่าสรุปว่าคนที่ผิดพลาดคือเราหรือเขาอะไรเงี้ย
ที อืม อืม
คือหมายถึงว่าบางทีแบบเฮ้ยแบบหรือว่าจริงไฟล์มันมีการแก้หรือเปล่าจริงๆมันแบบมันแก้ไปแล้วเราแบบไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบพยายามหาคนผิดอ่ะ
อืม อืม
แล้วซึ่งแบบ process มันนานมากอะแล้วเหนือตอนนั้นพยายามจะให้คุยว่าเฮ้ยขอดูอันแรกคือมันมีหลายอันมากที่ตรวจใช่ไหมคืออันนี้ไม่ใช่
อืม
sample อันแรกซึ่งมันมีหลายอันมากเขาก็บอกขอดูอันแรกได้ไหมแล้วคือแบบ อันแรกคือ500กว่าตัวแรกที่ตรวจไปอ่ะคือหาไม่เจอแล้วเข้าใจไหมว่าคือก็เลยรู้สึกว่าแบบไปเหอะก็แบบคือใครใครผิดก็ได้อ่ะตอนนั้นอะคือมันไม่สำคัญเว้ย
อืม อืม อืมแล้วต้องทำอะไรต่ออย่างนี้ใช่ไหม
คือแบบว่า เออเพราะว่ามันคือเราไม่ได้ทำงานแบบไม่มี deadline อ่ะคือเราทำงานกับเวลาแล้วการจะทำให้มันแบบเร็วเสร็จโอเคอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบ
เออ อืม
คือต้องหาคนผิดให้ได้คือทำไปคือบางทีมันรู้สึกว่าเป็นเหตุผลมันเป็นสิ่งที่แบบ ไร้ประโยชน์นิดนึงเพราะมันไม่ได้สำคัญอ่ะมันไม่สำคัญว่าเออใครผิดแต่ว่าสำคัญว่าเฮ้ยมันต้องไปแล้วอะ
อืม อืมอืม
คือมันอันนี้คือมันหยุดเพราะว่าต้องมาหาว่าใครผิดแบบตอนนั้นคือแบบ2 วันคือรู้สึกว่ามันแบบ unreasonable สุดๆอะเออจริง
มันเราก็เสียพลังงานเสีย
ใช
energy ไปเปล่าๆเนอะยังหาวิธีแก้ไม่ได้เลย
่
มาแบบโยนแล้วบางทีล่าไม่หมดไปมันก็อาจจะไม่ใช่คนนั้นก็ได้อะแต่ถ้าคนนั้นเขาแบบ
ใช่จริง อืม
ไม่รู้เคยได้ยินไหมแบบ take advantage from silence อะบางทีอะเราจะมีบางคนที่เขาแบบไม่ค่อย protect ตัวเองอะไม่ค่อย defend อะ
เออใช่ใช่ใช่มี
เออแล้วคนจะชอบโยนขี้ไปให้เขาแบบเนี้ยก็อันนั้นอะก็ต้องระวังนะบางทีแบบไม่ใช่กูเลยแต่แบบเอามาเป็นฉันเฉยเพราะฉันแค่เพียงว่าฉันเป็นคนไม่พูดอะไรเงี้ยนะ
ใช่ อืม โดนเออ เออเออเข้าใจ
เออแต่เมื่อกี้ประเด็นที่จะบอกที่จอยพูดมาแล้วว่าสมมติถ้าเราเป็นคนผิด หรือว่าจริงๆมันโคตรง่ายเลยคือก็แค่ยอมรับ
take accountable ไปเออก็ take accountable ไปว่าแบบเออผิด
เออ คือจุดสำคัญอะอันเนี้ยคิดว่าเป็น psychology ของคนด้วยคือถ้าเรายอมรับว่าเออสิ่งนี้เราทำผิดว่ะครั้งหน้าเราจะแก้
อืมใช่
คือถ้าเรายังไม่ยอมรับอะเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นอีกเว้ยแต่ถ้าเราคิดว่าเออมันก็ผิดอะแล้วไงมันไม่ตายอะโอเคคนเรามันทำผิดพลาดกันได้อะรู้แล้วผิดก็ครั้งหน้าก็เดี๋ยว
ใช่ เออ ใช่ คือบางทีคืออยากจะเตือนเหมือนกันนะคนที่แบบว่าถ้าไม่ยอมรับอะบางทีพอทำไปเรื่อยมันจะเคยชินแล้วมันจะกลายว่าเรากลายเป็นคนแบบ
ทำให้ดีขึ้น อืม
avoidance อะคือกลายเป็นคนที่เราไม่
อืม
take account ในการกระทำของเราเลย
อืม
ซึ่งมันกลายเป็นความ avoidance คือแบบหนี
อืม
ถ้าเราจะหนีจากสิ่งที่เราทำแบบไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าเอ้ยเราเป็นคนทำตรงเนี้ยมันอาจจะติดเป็นนิสัยได้ซึ่งคิดว่าอันนี้ไม่น่า
อืม
develop เป็น แบบว่าเป็นสิ่งที่แบบมันไม่ค่อยโอเคในการทำงานอะเออมันยากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อืม ยาก อืม
ให้ยอมรับไปเลยแบบคือเข้าใจว่าบางทีอะสังคมแบบคนเอเชีย
อืม
โตขึ้นมามันยากเว้ยที่จะแบบยอมรับเพราะว่าบางที
ทำไม ทำไมสังคมคนเอเชียถึงยากที่ยอมรับ
ตอนเด็กอะมึงเคยถามครูเปล่าแล้วครูบอกว่าถามทำไมไม่ฟังเหรอเคยเปล่า
เออ เออจริง อันเนี้ย
เคยว่าแบบ
สำคัญมาก
ทำไมทำผิดแล้วสอนไปแล้วนี่ เฮีย
เออ
เข้าใจ feel ป่ะมันเหมือนกับว่ามันมีสังคมคือสังคมไทยนี่แหละคือมันออกแนวว่ามัน
ทุกอย่างมีผิดและถูก
เออแล้วคือสังคมไทยคือมันมีสิ่งที่เรียกว่า dumb question อะทั้งที่มันไม่ควรจะมีอะนึกว่าคำถามโง่ๆที่จริงมันความคำถามไม่ควรจะมีอันไหนโง่เว้ย
อืม อืม เออถูกต้องถูกต้อง
เออคือแบบอันนี้มันแบบเป็นแบบว่าสิ่งที่เราโตมาแบบนั้นอะ
อืมเหมือนเราเอาอะไรมาครอบเอา
ซึ่งเออ ใช่
มาครอบความคิดของเรานะคะที่มันยังไงก็ได้อะเออคนเรามันมีสิทธิ์อะ
เออใช่
psychology safety นะคะมันคือหลักของการทำงานที่มีประสิทธิภาพของพนักงานบริษัทเนาะตราบใดที่ไม่มี psychology safety เนาะพูดไม่ได้แบบกลัวผิดเหมือนที่เราถูกสั่งสอนมาอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็ทำให้แบบมันก็ยากเหมือนกันนะ
ใช่ใช่มันต้องก้าวข้ามกำแพงมันไปอะมันยากมันยากใช่
เข้าใจ อืมอืมแต่อันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนที่ทำงานนะคะว่าถ้าเกิดทำงานผิดพลาดอะรู้สึกว่า เราไม่ต้องแบบกังวลมากหรอกเอาจริงคือแบบ
จริงใช่
ทุกคนอะเชื่อเลยถ้าเราทำงานผิดพลาดอะจริงเราให้เชื่อไว้ว่า
เดี๋ยวก็ลืม
คนเป็นล้านเป็นเพื่อนคุณ
เออจริง
เพราะว่าทุกคนนั้นได้ผ่านการผิดพลาดเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีคนรอบตัวคุณที่รู้สึกว่าโหแบบเบมคุณพยายามจะทำให้คุณรู้สึกแย่อะไรเงี้ยมันเกิดได้นะคนบางคนเป็นแบบนั้น
จริง อืม
แต่ก็อยากให้รู้ไว้นะคะว่านอกจักรวาลที่คุณอยู่เนาะ
ใช่ ใช่
อาจจะมีคนอีกมากมายเนาะที่แบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่อยู่ทำอ่ะมันโอเคแล้วยิ่งคุณยอมรับความผิดพลาดของคุณแล้วก็
อืม
move on ต่อมันก็ยิ่งแบบ มันโอเคแล้วอ่ะสำหรับการทำงานนะการเป็น
ใช่
professional นะสิ่งเนี้ยคือดีที่สุดแล้วจะบอกว่าไม่พลาดเลยโอ้โหแม่ง
ใช่ ผมไหมคือจริงถ้าพอพลาดอะพลาดมันคือการเติบโตเว้ย
impossible อืม
ใช่คือถ้าไม่พลาดเลยอะมันจะไม่โอกาสการเติบโตแม่งน้อยกว่าอยู่ละ
เออ
จริงเหมือน take a step back to แบบ jump อะประมาณนั้นเลย
จริง
อารมณ์นั้นเลยเออใช่
ความผิดพลาดก็คือเป็น step หนึ่งของการเติบโตเนาะการ say no ก็เหมือนกันนะคะเออเมื่อกี้เราคุยกันเนาะ
ใช่ถูกเรา empower ใช่
เอ
empower say no เพราะว่านี่เอ้ยไม่คือมันเป็นเรื่องแบบว่าเหมือน
อ
HR แบบ director HR มาคุยจากแบบว่าจากฝั่งอเมริกาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเราก็โดนเรียกคือเราเขาก็เรียกไปคุยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เรียกแล้วเขาก็พูดว่าแบบ
อืม อืม
จริงๆแบบคือจริงๆเขาบอกว่าการ say no อ่ะเป็นแบบว่าเป็นการเติบโตในการทำงานอย่างหนึ่งเขา encourage ให้ say no แม้ว่าคนนั้นจะโอเคมันอาจจะรู้สึก uncomfortable เพราะว่าคนนั้นมีตำแหน่งที่สูงกว่าเราอะ แต่เขาก็อยากจะให้
อืม
say คือเราก็มีสิทธิ์ say no ได้เสมอถ้ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่หน้าที่เราอะ
อืม
เออหรือว่าสิ่งที่มันไม่อยู่ในขอบเขตของเราที่เราแบบทำเราสามารถ say no ได้อะไรเงี้ยมันคือการแบบเติบโตที่ทำงานอะ
อืม
จริงซึ่งอันเนี้ยดีมากเลยรู้สึกว่า พอได้ยินคำนั้นก็รู้สึก โหมั่นหน้ากว่าเดิมเลยทีนี้
Amazing
ปกติมั่นอยู่แล้ว โอ้โหรู้สึกแบบรู้สึกมั่นใจเลยว่าแบบเออจริงแบบมั่นใจในสิทธิ์ของเรามากขึ้นในการ say no อะไรเงี้ยเออ
เออ เออฝากไว้นะคะทุกคนการ say no คือการเติบโต
จริง ใช่ในการทำงานจริงๆการเติบโตจริง
เออ สุดมาก
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ประมาณนี้ใช่
เออถ้าเกิดว่ามีคลิปหน้าต่อๆไปนะคะถ้าเกิดว่าใครได้ผ่านมาดูเนาะก็อย่าลืมมาบอกกันเนาะว่าอยากจะเมาเรื่องอะไรในที่ทำงานนะคะมีเราสองคนเป็นเพื่อนนะคะก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีนะคะทุกคน
อืม ใช่ครับ ใช่
Happy Weekend นะจ๊ะบ๊ายบาย